คุณขึ้นเครื่องบินและสังเกตว่ากัปตันนั่งอยู่ที่เบาะซ้ายเสมอ และนักบินผู้ช่วยอยู่ทางด้านขวา และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เหตุผลอาจมาจากเรื่องในประวัติศาสตร์ ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่ากองทัพอากาศชุดแรก คัดเลือกมาจากนายทหารม้า พวกเขาเคยเหน็บดาบไว้ทางด้านซ้าย มันจึงสะดวกกับพวกเขามากกว่าที่จะขึ้นม้าจากด้านซ้าย สุดท้ายแม้ว่าเราจะเปลี่ยนม้ามาเป็นนกเหล็ก แต่ประเพณีนี้ก็ยังอยู่ อีกทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวข้องกับรถไฟ เส้นทางการบินระหว่างประเทศเส้นทางแรก เชื่อมต่อลอนดอนและปารีส ระหว่างเที่ยวบินนี้ นักบินใช้ทางรถไฟเป็นตัวนำทาง ในประวัติศาสตร์เล่าว่าครั้งหนึ่งเมื่อสภาพอากาศเลวร้ายเป็นพิเศษ เครื่องบินสองลำชนกัน เพราะทั้งสองลำบินอยู่เหนือรางรถไฟ หลังจากนั้นก็มีการตกลงกันว่าเครื่องบินจะบินทางด้านขวาของรางรถไฟ นักบินต้องนั่งทางด้านซ้ายของเครื่องบิน เพื่อดูว่าพวกเขามีระยะห่างเท่าไหร่กับเครื่องบินที่อาจบินมาทางด้านซ้าย สำหรับนักบินเฮลิคอปเตอร์ พวกเขามักจะนั่งทางด้านขวา แต่ก็ไม่เสมอไป คอปเตอร์ไม่เสถียรเท่าเครื่องบิน นั่นเป็นเหตุผลที่นักบินไม่ต้องการปล่อยคันบังคับ คันบังคับเป็นตัวควบคุมทิศทางและความสูงของเฮลิคอปเตอร์ คันบังคับติดตั้งอยู่ระหว่างหัวเข่าของนักบิน และพวกเขาใช้มือขวาจับมันไว้ มือซ้ายของนักบินจะขยับคันโยกที่เปลี่ยนระดับใบพัด และกดปุ่มอื่นๆ บนคอนโซลกลาง แล้วอีกอย่างที่นั่งทั้งสองนั้นควบคุมเครื่องบินได้อย่างเต็มที่ ไม่มีกฎระเบียบที่ระบุว่ากัปตันและนักบินควรนั่งที่ไหน นักบินผู้ช่วยมีประสบการณ์ และขับเครื่องบินได้เหมือนกัปตัน กัปตันมักจะขับเครื่องบินไปยังจุดหมายปลายทาง และนักบินผู้ช่วยก็ขับกลับ นักบินได้รับการทดสอบทุก 6-8 เดือน พวกเขาใช้เครื่องจำลองการบิน และฝึกเหตุฉุกเฉินทุกประเภท หลังจากนั้นผู้ตรวจสอบจะประเมิน มีการสอบด้านความปลอดภัยและด้านเทคนิค รวมถึงการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ที่นั่งพิเศษในห้องนักบินด้านหลังนักบิน มีไว้สำหรับผู้ตรวจสอบที่คอยตรวจสอบเที่ยวบิน ที่นั่งนี้เรียกอีกอย่างว่า jump seat เพราะเมื่อคุณลุกขึ้นจากที่นั่ง มันจะพับขึ้นทันที ใช่ เหมือนที่นั่งในโรงหนัง หากคุณเป็นคนขี้กังวล ให้เลือกที่นั่งตรงกลางห้องโดยสารถ้าเป็นไปได้ การตกหลุมอากาศส่วนใหญ่จะส่งผลกระทบต่อส่วนหน้าและส่วนหลังของห้องโดยสาร ส่วนตรงกลางซึ่งอยู่เหนือปีกนั้นไม่สั่นมากนัก ลองนึกภาพเครื่องบินเหมือนไม้กระดก มันมีหลักการที่คล้ายกันเมื่อพูดถึงการตกหลุมอากาศ การเลือกที่นั่งริมหน้าต่าง คุณจะมีโอกาสได้เห็นว่าปีกเครื่องบินโค้งงอและกระพือได้ พวกมันถูกออกแบบมาให้เคลื่อนที่ในลักษณะนี้ หากปีกแข็งไปเลย พวกมันจะหลุดออกไปเมื่อเครื่องบินตกหลุมอากาศ รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ในกรณีส่วนใหญ่การตกหลุมอากาศทำให้คุณตกลงไปแค่เมตรเดียวเท่านั้น ถึงมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกราวกับว่าคุณกำลังตกลงมาจากยอดตึก Empire State ก็ตาม วู้ฮู้ หากการตกหลุมอากาศรุนแรงมากพอที่นักบินจะขอให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั่งลง เครื่องบินก็อาจหล่นลงไปได้ 3-6 เมตร การตกหลุมอากาศแบบ white knuckle นั้นหายากมาก แต่มันทำให้เครื่องบินหล่นลงไปได้ถึง 30 เมตร